กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้เที่ยวเลาะตามสวนลำไยนะครับเนื่องจากช่วงนี้ผม ยุ่งนิดนึงนะครับก็ สืบเนื่องมาจาก ตะวันนะครับที่ลงไวนะครับ คอนเย็นนี่แทบจะไม่ได้ออกเลยนะครับ จะออกช่วงเช้าก็ ช่วงนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องไก่เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ผมเลยออกสายหน่อยนะครับก็คือ เที่ยงวันแล้วครับตอนนี้เที่ยวตามสวนลำไย ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละนะครับ ก็ มากับหลิ่วสมพรนะครับ พอดีผมได้ยินนะครับ หลิ่วเสียงเล็กนะครับ มาวันนั้นมาฝึกนกใหม่นะครับเอาฝึกนั่งรถนะครับแต่ ก็มีปากมีเสียงแต่ว่า ยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ขออุบไว้ก่อนนะครับนกใหม่ตัวนี้ ค่อย นำเสนอนะครับโชว์กับพี่ๆเพื่อนในวัน ต่อไปในวันหน้าแล้วกันนะครับเนาะในโอกาสหน้าโอกาสต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เลยมาตามตัวหมายที่ว่าแล้วครับวันนั้นมาฝึกนกใหม่เนาะก็ได้ยินเสียงนกหลิ่วเสียงเล็กๆนะครับเสียงเข็มๆเลยนะครับ ก็ เสียงเล็กเสียงจิ๋วนะครับเสียงเข็มนะครับตัวเนี้ยนะครับไม่รู้ตันหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยแหละไม่รู้เหมือนกันนะครับ เสียงอย่างกับลูกนกเนี่ย นะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่ๆเพื่อนครับอันนี้ผมพูดเกริ่น แล้วก็กันไว้ก่อนนะครับคือว่าผมได้ยินแค่ไม่กี่คำเนาะผมก็อัดคลิปไว้คลิปเสียงนะครับใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับอัดคลิปไว้ตั้งแต่วันนั้นละนะครับ แล้วนี้ผมมาตามก็ว่าจะอัดคลิปให้ชัดเจนอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอานก ต่อขึ้นนะครับหลิ่วสมพรก็ขึ้นไปก็เรียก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 นะครับ ไม่ได้โยนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ คูนะครับ เมื่อสักครู่นะ คูเรียกแล้วก็คู ไม่ทันได้ขันโยน นกป่าตัวหมายเราก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ แต่นะครับพี่พิมพ์เพื่อนครับแต่ว่า มันมา เข้ามาร่วมนะครับและเสียง แบบเดียวกันกับที่ เราตั้งใจไว้นะครับหมายความว่าเสียงโทนเดียวกันเลยนะครับ กับตัวหมายของเรานะครับพี่พิมพ์เพื่อนครับแล้วเข้ามาคูเหมือนว่าสองยกนะฮะ หลิ่วสมพรก็ซัดไปเลย ยกหนึ่งยาวๆนะครับ แล้วก็ นกป่าก็คูอีกยกหนึ่งสั้นๆแล้วก็พับนะครับพี่พิมพ์เพื่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันน่าจะติดนะผมว่า แต่ตัวหมายจะถูกตัวหรือเปล่านั้นข้อนี้นี่คือ ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ ไม่เต็มร้อยนะครับก็อาจจะสูงอยู่เพราะว่ามันโทนเดียวกันนะครับ กับเสียงขันโยนวันนั้นแล้วก็มุมเดียวกันด้วยนะครับ มันโทนเดียวกันนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะครับพี่เพื่อนๆครับ อยู่ประมาณ 60% อ่ะผมคิดว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เกริ่นสวัสดีนะครับตอนหัวคลิปนะครับ ผมก็เลยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับก็คือเครื่องที่จับอยู่เนี่ยนะฮะ มาสวัสดีเกริ่นไว้ก่อนนะครับเกริ่นสวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมเนาะ เนี่ยผมก็เข้ามาต่อในสวนลำไยนะครับนี่ก็ติดหน่วยติดลูกนะครับเนาะก็ใกล้จะถึง อายุเก็บเกี่ยวนะครับผม นี่ครับตัวร้ายเลยเนี่ยตัวนี้ กินนกต่อนะครับเนี่ยตัวร้ายเลยนะมาตายอยู่ตรงนี้นะฮะในสวนลำไยเนี่ยแต่ที่ได้ยินเสียงหมานะครับเห่านี่ก็อันนี้เป็นหลังบ้านเขาเนาะแต่เนี่ยครับที่ผมมาต่อก็คือเป็นในสวนลำไยกว้างนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่หลังบ้านคน เนี่ย นี่ครับโทรศัพท์ผม ตั้งอยู่ตรงนี้นี่ นะครับ แล้วก็ นะครับนี่ก็เศร้านะครับเนาะ ข้างบน ครับข้างบน พี่สมพรอยู่ข้างบนนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเราลงมาดูตัวดูลายครับผม โอเคนะครับ เป็นเสียงเล็กจิ๋วๆเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเอาลงมาดูตัวดูลายนะครับพี่เพื่อนๆลองไปฟังคลิปเสียงก่อนที่ผมอัดไว้นะครับจะสั้นนิดนึงนะครับและเบามากนะครับ เนื่องจากว่า เราอัดคลิปนะอยู่ไกลด้วยแล้วก็นกเสียงเล็กด้วยนะครับ นกเสียงเล็กด้วย เดี๋ยว ลองฟังไปก่อนนะครับเนาะถ้าฟังได้ก็ดีถ้าฟังไม่ได้ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่ามันอาจจะเบามากๆเลยนะครับ เอาละครับไปฟังคลิปเสียงกันนะครับผมแล้วก็ต่อจากคลิป ที่เราตั้งกล้อง ถ่าย ต่อกันไปเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ สุดท้ายเป็นการแนะนำตัว นกเฉลยนะครับดูตัวดูลายแล้วกันนะครับ นะครับพี่ๆเพื่อนครับหลังจากที่เรา ฟังคลิปเสียงนะครับอาจจะเบานี่ต้องเบาแน่นะครับแล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็นคลิปที่เราตั้งกล้องนี้นะฮะ ว่า เสียงนกป่าประมาณไหนนะครับลีลาของเจ้าหลิ่วสมพรประมาณไหนนะ ติดแล้วนะครับ ต่อจากนี้เราก็จะไป ดูตัวนะครับดูตัวนกป่านกเฉลยกันนะครับผม นี่ครับพี่เพื่อนๆครับลงมาเรียบร้อยนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะดูจากใน พะเนียดนะฮะตัวไม่ค่อยใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดู รายละเอียดต่างๆแล้วกันนะครับเนาะ สักครู่เดียวละนะครับสักครู่เดียวครับ พอดีผมเอามาที่รถเนี่ย มัน อยู่ข้างในเกะกะนะครับกับกิ่งก้านสาขาของต้นลำไยแหละ มันยุ่งยากนะครับ ก็เลยเอามาที่รถที่จอดรถเนี่ยมันง่ายนะครับเวลาเราแกะออกมาแล้วก็จะได้เก็บใส่ถุงนะครับเนาะ นะครับ แกะออกมาละ มุมมันจะ ย้อนแสงหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายนิดนึง นะครับ สนับปีกนะครับแน่นแท็กเลยนะครับ แน่นแท็กเลยนะครับ ตามภาษาบ้านๆผมนะฮะ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะ คามนะครับคามแต้ม คามมีแต้มคามนะครับคามมันเนี่ย เขาเรียกว่า <laughs> ไม่รู้นะแต่ที่เท่าที่สังเกตมันจะเข้มกว่าตัวอื่นนะครับนี่ นะครับ เนี่ยข้างนี้ยิ่งเข้มดูครับ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่ เข้มนะครับข้างนี้เข้มมากๆครับ นะ นี่ก็จะเป็นบัวขีดเนาะ ไม่ขาวจั่วนะ บัวจะประมาณว่าเป็นบัวขีดเนาะ คามเยอะดูครับ อุ้ย นะครับ โอ้ยตะเกียบก้น ชิดติดเลยนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เหมือนหลิวตัวที่ได้ ล่าสุดนะครับ ตัวนั้นเป็นปีกด่างข้างในนะครับ ตอนนี้ คลิปปีกละตัวนั้นมันได้ใกล้บ้านนะครับ คลิปปีกแล้ว แต่เป็นหลิวแกมนะครับเป็นหลิวแกมไปแล้วตัวนั้น เป็นหลิวแกมเสียงใสนะครับคลิปปีกแล้ว ตัวนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับหลิว ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างนะครับเนาะ นี่นะครับ ต้องเอาไปลุ้นอีกทีในกรงนะครับ หาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับปกติมาตรฐานนะครับเนาะ ส่วนอื่นๆไม่มีอะไรผิดแปลก ไปกว่าตัวอื่นๆนะครับ ทั่วไปนะครับถือว่าเป็น ลักษณะคล้ายๆแบบนกทั่วไปเลยนะครับไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างไปจากตัวอื่นๆเนาะแข้งขานะครับใหญ่ยาวดีนะครับ กล้องโฟกัสไหม นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับนิ้วยาวดี นะครับไม่พิกงพิการนะตัวนี้นะครับ โอเคนะครับถือว่าเป็นนกสวยตัวหนึ่งเลยนะครับ ลายเข้มนะครับ เป็นนกเสียงเล็กๆนะครับ ก็ตัวหมายของเราก็เสียงเล็กแบบนี้นะครับเป็นหลิวนะครับ ขัน อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับที่เราขึ้นพาดนะครับพาดพะเนียดเมื่อสักครู่นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ต้องมาตามฟัง ซ้ำอีกนะครับผมในวันหน้านะครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม เข้ามารับชมคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับก็ฝากกดติดตามให้กันนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะและจะได้ไม่พลาดนะครับ คือคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะได้ทยอยอัพนะครับ ลงให้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม Game ลำพูนนะครับ ช่อง Game ลำพูน คนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ